นี่ พ่อแม่ แม่มีของหื้อน้องนะ ค่ะก่อน ค่ะ จ้า น้องผ่อลอ มันคืออะหยังแน่ ฮะ มันเป๋นอะหยัง อู้ อู้ แต่ อู้ ว้าว ว้าว ฮะ คืออะหยังนะลูก ฮะ หยิบออกมาได้ก่อ ฮะ หยิบออกมาได้ก่อ เออ คืออะหยัง เออ แม่เอาหื้อ แม่เอาหื้อ แม่เอาหื้อนะ นั่งลงก่อน นั่งลง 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 ดีใจ๋ก่อ ยิ้มหวานก่อน ดีใจ๋ก่อ ดีใจ๋ อันนี้ นี่ ขวดน้ำใหม่น้องๆ นะ นี่หันเนาะ นี่ก็ ฟังกิ๋นเต๊อะลูก มันบ่ได้ล้างเต๊อะลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่ก็หื้อกิ๋น มีสายห้อยตวยนะ มีสายห้อย มีตุ๊กตา ตุ๊กตา ผ่อโชว์หื้อกล้องผ่อนี่หันเนาะ ตุ๊กตา มีฮูปแมงอย่างนี้นะ แมงหมี่ก่อ ฮะ ดีใจ๋ก่อลูก ดีใจ๋ก่อ ดีใจ๋ก่อ ตอบแม่ก่อน ดีใจ๋ก่อ โอ้ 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 ค่ะ ค่ะแหละ ดีใจ๋ค่ะ สายมัน เดี๋ยวแม่แก้สายก่อนเนาะ โอ้ น้องบ่ดูดเตื้อเจ้า มันบ่ได้ล้างเตื้อแน่ลูก สายก็แก้ยากแหเนาะ อ่ะ เฮาบ่ใส่เตื้อบ่ ฮะ เดี๋ยวเฮาไปล้างก่อนบ่ เนาะ น้องดีใจ๋ก่อ บอกแม่ก่อน ดีใจ๋ก่อ ดีใจ๋ก่อ โอ้ แปลกหน้าตกใจ๋ใหญ่เลย อิ เนี่ย เนี่ย โอ้ โหก่อน ว้าวก่อน ว้าวก่อน โอ้ อ่ะ ขอบคุณค่ะ แหมครั้งก่อน ขอบคุณค่ะ จ้ะ